ของความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้กันบ้างนะคะ ทุกประเทศทั่วโลกพยายามจะเอาใจช่วยนะ ให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองเกาหลีนี้ดีขึ้น แต่มันก็เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะคะ
ค่ะ
มักจะมีเหตุการณ์อะไรทำให้ความสัมพันธ์เลวร้ายลง
อืม
แล้วล่าสุดนะคะ
อืม
เห็นทางด้านของเกาหลีใต้เนี่ยมีการส่งข้อความไปหาเกาหลีเหนือว่าเขาอยากจะมีส่วนร่วมในการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวน
ค่ะ
กับกรณีที่เกาหลีเหนือไปยิงชายชาวเกาหลีใต้จนเสียชีวิตนะคะ ถึงแม้ว่าผู้นำของเกาหลีเหนือเนี่ยจะมีการส่งจดหมายแสดงความขอโทษแล้วก็ตาม ซึ่งผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เขาวิเคราะห์กันว่าโอกาส ที่จะให้มีการสอบสวนร่วมเนี่ยมันคงเป็นไปได้น้อยมากๆเลยอะค่ะ โดยคณะมนตรีความมั่นคงเกาหลีใต้มีการหารือร่วมกันแล้วได้ข้อสรุปนะคะว่าเกาหลีใต้เนี่ยจะขอให้มีการสอบสวนร่วมกันกับทางการเกาหลีเหนือ กรณีที่ทหารเกาหลีเหนือยิงเจ้าหน้าที่วัย สี่สิบเจ็ด ปี จากกระทรวงมหาสมุทรและการประมงของเกาหลีใต้เสียชีวิตเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ถึงแม้ในคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือจะมีการส่งจดหมายขอโทษประธานาธิบดีมุนแจอินผู้นำเกาหลีใต้แล้วก็ตาม โดยระบุว่าขอโทษอย่างที่สุด แต่ว่าประเด็นนี้เนี่ยมันส่งผลทำให้ชาวเกาหลีใต้จำนวนหนึ่งออกมาวิจารณ์ในมูล เรื่องการรับมือต่อประเด็นนี้และเรื่องราวที่เกิดขึ้น ฝั่งเกาหลีใต้บอกว่ามันยังมีประเด็นที่น่าเคลือบแคลงและสงสัยอยู่ค่ะ
ซึ่งเมื่อวันพฤหัสบดีกองทัพเกาหลีใต้มีการแถลงบอกว่าทหารเกาหลีเหนือ ยิงคนเกาหลีใต้ตายนะคะก่อนที่จะราดน้ำมันจุดไฟเผาใกล้กับพรมแดนทางทะเลสาบเอ่อทะเลของทั้งสองเกาหลีแต่รัฐบาลเกาหลีเหนือระบุในแถลงการว่าทหารเกาหลีเหนือยิงผู้บุกรุกที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายพร้อมปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นการจุดไฟเผาแต่อย่างใดจึงกลายเป็นความเคลือบแคลงที่เกาหลีใต้ต้องการตรวจสอบข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็ที่ผ่านมาสองเกาหลีไม่เคยมีการสอบสวนเหตุการณ์อะไรร่วมกันเลยนะคะ ซึ่งก็รวมถึงเหตุการณ์เสียชีวิตของนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้ที่ถูกยิงในหมู่บ้านกุมกังบนเทือกเขาฝั่งเกาหลีเหนือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตลอดจนกรณีที่เกาหลีเหนือสั่งระเบิดเกาะยอนพยองทำให้ชาวเกาหลีใต้เสียชีวิต สี่ รายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยทั้งสองเกาหลีเผชิญหน้ากันอย่างรุนแรงเมื่อสมัยสงครามเกาหลีในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และสิ้นสุดลงกับสัญญาหยุดยิงระหว่างกันค่ะ
ขณะที่นายยางมูจินศาสตราจารย์ศูนย์เกาหลีเหนือศึกษามหาวิทยาลัยโซลมองว่าความเป็นไปได้ในการสอบสวนเรื่องนี้ร่วมกันนั้นเกิดขึ้นได้ยากค่ะเพราะคงไม่สามารถสอบสวนกองทัพเกาหลีเหนือได้โดยเกาหลีเหนือก็คุมเข้มพรมแดนอย่างหนักนับตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า จนเกิดเรื่องราวนี้ขึ้นนะคะที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ